ดอกงิ้ว
ดอกงิ้วบานแล้วทั่วท้องนา
คนละงิ้วค่ะ
ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนนี่นาเขาหรือนาเพิ่น
หน้าเพิ่น
ตายแล้วตอนนี้เขาอยู่นาเพิ่นติเดี๋ยว
หน้าเพิ่น
ตอนนี้เพื่อนฉันกำลังจะพาไปเก็บ ดอกงิ้วค่ะ เขาบอกว่าถ้าใครที่เสียชีวิตก่อนให้เอามีดอิโต้ไปด้วยแล้วก็ไปเลาะหนามงิ้วออกไว้รอเพื่อน
มึงก็ยังไม่ยากขีตะโลกก็นี่แม่
เว้ยอันนั้นก็
ป้าไง
เก็บได้เลยใช่ไหม
เก็บได้เลยรีออกก่อนนะคะรีออก
สเกสรมันจ้ะ
รีออกนะคะรีออกเอาไปทำน้ำเงี้ยว เอาสีดำออกนะคะ นี่ แล้วเราก็เอาไปล้างแล้วก็ไปตากแดดนะคะ
เก่งจังเลยหูเยอะมากเลยค่ะ
บนต้นอุ้ยนก อุ้ยสวยมากเลยอะกล้อง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รอ กูถือคนเดียวเนี่ย
โอ้
สวยค่ะทุกคนก็ปีนเหมือนเดิมนะคะ
มึง มันฮ้อนไหมเก็บเอาแล้วไปปอกอยู่ในห้องไม่ได้ที่
เอามึงมีโฮมเด้พวกบัวมีโฮมนั่นน่ะ ไปนั่งโฮมกันแล้วนะแม่ไปนั่งบอกกันอยู่ต่อเพียงขนาด
หูมันเยอะมากเลยอ่ะมันแพงมากเลยนะเนี่ย
เอาแต่นั่นเอาแต่สดๆแหมอันเหี่ยว
อัน แห้งมันทั้งแห้งแล้วก็หมด
เออเอาไปโลดสละ
อุ้ยแต่ว่ามันกรอบแล้วเก็บได้
เออมันกรอบแล้วไงกูเลยว่าเอาสดๆที่เนี่ยตั้งแต่ กูจะได้มาเก็บสู้มือกูมาเนี่ย รับจ้างเก็บดอกงิ้วไปตากแล้วก็สั่งโลขายนะคะ
แพงอยู่เด้อ
แพงแพง แพงนะมึงดีว่านะถ้าไม่ใช่ขาย
ต้นไม้อยู่บนโคกเขาสามารถเลี้ยงหอยแครงได้ด้วยนะคะ อันนี้คือร่องรอยหอยแครงว้าวสำหรับใครที่อยากจะมาเยี่ยมต้นงิ้วหรือว่ามาเล่นสไลเดอร์บนต้นนี้คุณก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ
ถ้าอยากเจอต้นงิ้วก็คือไม่ยากค่ะไปหาผัวเขาค่ะ
โอ้ย <laughs>
คุณก็จะเจอกับต้นงิ้วแล้วค่ะ
นี่คืออุปกรณ์ในการเก็บของ
ถ้าหลายสายนี่คือหลายเนี่ย โอ้ เต็มเลยมั้ง
เยอะมากเลยค่ะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า
บาส ต้องเอาตะกร้าใหญ่มา
มันมีดอกตัวผู้ตัวแม่บ่
บอ
พอแล้วไหม
ฮิฮินั่น
คุณพูดจาไม่สุภาพเลยเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
ฮิ
<laughs>
เป็น
พอบ่
คนญี่ปุ่น
พอ พออีนี่เมีย ฉันก้มไม่ได้นะคะเดี๋ยวผมฉันจะหลุดฉันต้องเก็บแบบ
ย่อลงใช่ไหมคะ
มีใครจะขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไปหย่มไหมคะให้มันหล่นลงมาอีก
ก็มาเก็บไว้เลยแล้วก็ตากแดดไว้เลย เอาไปนั่งในร่มกันไป หมอบอกว่าให้เข้าร่ม
โอ้หนักอยู่เด้อ
ตอนนี้เราเริ่มบืนมาตะพื้ตะพือที่นาของคนอื่นแล้วนะคะอุ้ยมีต้นทันฟรุตด้วยและนี่ก็คือโกฟรุต ขอโทษนะคะ จากนี้ไปมีวินมอเตอร์ไซค์ออกไปไหมคะ
มันเป็นกลิ่นเหมือน
เอามันแลนลูกเองเดี๋ยวเนี่ยกูเอาขึ้นหลายเกียร์แล้ว
อะไรอย่าง
คุณใหญ่แล้วมันบืนออกมาหรือเปล่าคะ นี่คือบรรยากาศ
เอาเกสรหมองกลางออกนะ
ภายใต้ต้นโกค่ะ
ฮะ
เรากำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับบุพชาติดอกงิ้วนาค่ะ
เกสรหมองกลาง
ซึ่งเราไปเก็บมาเมื่อสักครู่ ที่เขาไปเก็บนี่นะเขาหรือนะเพื่อน
หน้าเพิ่น
ตายละรวมตัวละไม่ได้ถามมันก่อนด้วยว่ามันไปนาใคร
ใบนามา
ตอนนี้เขาอยู่นาเพิ่นติเดี๋ยว
หน้าเพิ่น เพิ่น
อีทีแบบ
น้าเพิ่นซื้อเพิ่นติบอ
น้าเพิ่นหรือน้ามึง
น้าเพิ่น
น้าเพิ่นว่า
นะ
บอแมนหมายถึงว่านั่นกันอันนี้ก่อนอยู่ข้างกันเออรู้จักกันในหลายอยู่ข้างบ้านกัน
รู้จักกัน เขาสิบริเพิ่งแบ่งเพิ่น70-30บ่
<laughs> มีก็เพิ่นสิปั้มทีมตอนนี้
อันนี้ดอกงิ้วค่ะทุกคน
ตัดต้นอยากตื่นขึ้นต้น
นี่ยัง
เอาเกสรออกเนี่ย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ไม่เอาไปทำแนวเหรอ
ไม่ใช่ขี้แตก
ไม่ ค่ะ
อ๋อเหรอขี้แตกเหรอ
มันจะขี้แตกค่ะเป็นยาระบายเหรอคะ
ทำชาได้ไหม เฟี้ยงเขาน่ะสิเฮ็ดชาได้เนาะ ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเผาเนาะ
ชาฟางข้าวอย่างนี้เหรอ
ใบอ้อย ใบอ้อยชาตอฟางข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
ลองที่ล่ะ
ถามเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้มันพามาเก็บ
เอาไปตากแดดค่ะตอนนี้ เอาไปทำน้ำเงี้ยวค่ะ
เอาไปทำขนมจีนน้ำเงี้ยว ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Kethy and George และ Friends ค่ะ นี่คือคุณกล้อง และนี่คือคุณมดนะคะ เราอยู่กันที่สวนเกษตรอินทรีย์วัชรวงศ์ที่บอกว่าอินทรีย์คือไม่มีเงินซื้อปุ๋ยใส่นั่นเอง <laughs> เดี๋ยวเรามีคลิปนะคะ การปลูกผักอย่างไรให้ได้เป็นรูโซเซเว
ปลูกผักแบบระบายอากาศเกสร
ดอก
มันอยู่ตรงไหน
นั่นแหละ เกสรยาวๆนะ มีไหม
มันยาวเท่ากันหมดเลยนะ
ตีออกไหมโอ้ตีออก
อ๋อนี่ไง อันนี้
เออนั่นแหละ
เออเอาคุยมันออก
เอาแน่
อุ้ย
777 น่ะ
เอาดากออกน้ำ
เอาดากออกดิ
เอาดากออก โอ้
<laughs>
อย่ามาไก่หลายก็สิแยกบ่ออกระหว่างอันหนากับดาก
โอ้ยทำไมชีวิตเรามันคันคายอย่างเงี้ย
เออมันคันคายมันควักแคกยังไงไม่รู้ค่ะ
จริง ถามว่าเรากินน้ำเงี้ยวไหม ไม่กินค่ะ เรากินพวกน้ำยาดูไก่
ใส่เลือดว่ะใส่ตีน
ใส่เลี่ยน
โอ้
ใส่ตีนด้วย จริงๆ พวกเราไม่กินนะคะ มาเก็บเป็นคอนเทนต์เฉยๆ
<laughs> ไม่จะเอาไปผัดใส่หมูอยู่เอาไปล้างน้ำแล้วก็ผัดใส่หมูได้
มีใครอยากได้ไหมอ่ะ
มีใครอยากได้ไหม
มันเยอะมากเลยนะ
มันเยอะมาก จริงๆ เรายังไม่ได้เก็บอีกเยอะเลยนะคะนี่
อยากได้ดอกเลยอยากต้นค่ะ
อยากได้ดอกหรือต้น ถ้าอยากเอาต้นเราจะไป
ไม่โครมาขุดค่ะ
แมคโครไปขุดให้เนี่ย
ขอวับที่ใส่แว่นครับ
<laughs>
วาบ
เป็นเวลาวาบเหรอ
บริษัทเลิกผลิตแล้วค่ะ
วาบคือยัง
อ๋อ
วาบคือยังมึง
<laughs>
ขอวิญญาณเตะ
ขอแอปที่กดอันนั้นเป็นอันแว่นมาให้
อ๋อเดี๋ยวฝากตะกร้าให้นะ
เออ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อ๋อ จังหวัดชัยภูมิค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บ เดี๋ยวเขาก็สิเก็บ นี่มันจะเป็นดอกนี่สิ เฮ้ยเดี๋ยวหล่นลงอีกแล้ว นี่ต้นมันทั้งเทิงงามงาม โอ้ย หญ้าแทงดาก <coughs> มันหล่นลงมาเรื่อยๆเลย ถ้าลมพัดมันก็จะตกปุ๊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 กลงมา ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ค่ะ แล้วโอกาสหน้าเราจะพาคุณไปทำกิจกรรมอะไรอีกกับ Kethy and George และผองเพื่อน ต้องติดตามใน EP หน้านะคะ บาย บายทุกคน